สวัสดีค่ะ วันนี้คุณมิ้วจะมาสอน สิบสอง ท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ คราวที่แล้วทำไปแล้ว หก ท่าใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาทำต่ออีก หก ท่าค่ะ ก็จะรวมเป็น สิบสอง ท่านั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปต่อกันท่าที่เจ็ดกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าที่เจ็ดนะคะ เรียกว่าท่าผีเสื้อนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นั่งหลังตรงนะคะ แล้วก็ทำท่าเหมือนท่าขัดสมาธิ แต่ว่าเราจะเอาฝ่าเท้านะคะ มาชนกันดังภาพเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามือสองข้างนะคะ จับที่เท้า แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เท้าทั้งสองค่ะ เข้าหาตัวให้ชิดกับลำตัวมากที่สุด จากนั้นเด็กๆก้มตัวนะคะ ให้ศีรษะนะคะ จรดอยู่ที่ปลายเท้า แล้วก็ทำค้างไว้นะคะ นับหนึ่งถึงห้า ถ้าพร้อมแล้ว ลองทำเลยค่ะ อย่าลืมค่อยๆนับเลขนะคะ หนึ่งถึงห้า ด้วยนะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราไปกันที่ท่าที่แปดเลยค่ะ ท่าที่แปดนะคะ มีชื่อท่าว่า ท่าตั๊กแตน อ่า ท่าตั๊กแตนทำยังไงนะคะ เด็กๆนะคะ นอนคว่ำค่ะ อ่า เด็กๆนอนคว่ำเลย จากนั้นนะคะ เอาคางนะคะ แตะที่พื้นนะคะ เท้าทั้งสองนะคะ เหยียดตรงเลยค่ะ ราบไปกับพื้น เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆเอาเอามือทั้งสองข้างนะคะ แนบไว้ที่ข้างลำตัวนะคะ แนบไว้ข้างลำตัวนะคะ แล้วก็ยกขาขวาขึ้นมาค่ะ แล้วก็นับค่ะ หนึ่งถึงห้า ครั้งไว้ เมื่อเด็กนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วค่อยๆวางเท้าขวาลงค่ะ จากนั้นเด็กๆเปลี่ยนจากขาขวาเป็นขาซ้ายบ้าง ยกขาซ้ายขึ้นมา แล้วก็นับ หนึ่งถึงห้า ค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะ ท่าที่เก้าค่ะเด็กๆ เรียกว่าท่าเรือ อ่า ท่าเรือนะคะ เด็กๆนอนคว่ำค่ะ จากนั้นคางแตะพื้นนะคะ แล้วก็เอาขาทั้งสองข้างค่ะ เหยียดไปด้านหลัง มือวางข้างลำตัวก่อนนะ จากนั้นค่อยๆนะคะ ยกหัว ลำตัว แขน ขาทั้งสองข้างค่ะ ยกขึ้นค่ะ พร้อมๆกันนะคะ ค่อยๆนะ อวัยวะทุกส่วนของเด็กจะลอยอยู่ค่ะ ยกเว้นที่หน้าท้องเด็กจะติดพื้นอยู่นะคะ และเด็กก็นับ หนึ่งถึงห้า ครั้งไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ ไปกันท่าที่สิบ ท่าที่สิบนะคะ มีชื่อว่าท่าสุนัขยืดตัว เด็กนอนคว่ำหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ เอามือทั้งสองค่ะ ยันพื้น ดังภาพเลยนะ ค่ะ เด็กๆเอามือนะคะ ดันพื้นค่ะ ข้างลำตัวในระดับหน้าอก หลังจากนั้นนะคะ หลังเท้าและขานะคะ ก็วางราบกับพื้น นะคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆยกหัว ยกอก ยกไหล่นะคะ แล้วก็ลำตัวด้านบนนะคะ ค่อยๆยกขึ้นนะคะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น นะคะ ทำแขนให้ตรงเข้าไว้ค่ะ ปลายเท้านะคะ ก็เหยียดตรงไปด้านหลังค่ะ ทำค้างไว้แล้วก็นับ หนึ่งถึงห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลย ท่าที่สิบเอ็ดค่ะ เรียกว่าท่ายืนก้มตัว อ่ะ ท่ายืนก้มตัวทำยังไงนะคะ เด็กๆยืนแยกขาค่ะ ยืนแยกขาเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆค่อยๆนะคะ ก้มตัวนะคะ ให้เหยียดตึงห้ามงอเข่าเลยนะ ก้มลงมานะคะ ขาห้ามงอนะ เด็กๆก้มลงมา เอาฝ่ามือนะคะ วางไว้ที่พื้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะ นับ หนึ่งถึงห้า ครั้งไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ท่าที่สิบสองนะคะ คือท่าคันธนู อ่า ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องนอนคว่ำค่ะ คางแตะพื้นเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ ยกหัว ยกหน้าอกนะคะ พร้อมกับ พับขาทั้งสองข้างขึ้น ดังภาพเลยนะคะ เด็กๆก็เอามือนะคะ เอื้อมมือนะคะ ไปจับข้อเท้าด้านหลัง เหมือนภาพที่เด็กผู้ชายกำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ทำค้างไว้ พยายามไม่ให้หน้าอกนะคะ แล้วก็เข่าแตะพื้น ยกค้างลอยไว้เลยค่ะ เมื่อได้ท่าคันธนูแล้วเด็กๆนับ หนึ่งถึงห้า เลย พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ท่าโยคะ สิบสอง ท่าที่ผ่านมายากไหมคะ ถ้าไม่ยากคุณครูอยากรู้ค่ะว่าเด็กๆชอบท่าไหนมากที่สุด สาม อันดับ สาม ท่าที่เด็กชอบมากที่สุดนะคะ อัดวิดีโอนะคะ แล้วก็บอกคุณครูด้วยนะคะว่าชอบท่าไหนมากที่สุด แล้วก็อยู่บ้านนะคะ ช่วงนี้นอกจาก อยู่ที่บ้านแล้วก็อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายกันทุกวันด้วยนะคะ โยคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ต้องออกไปทำที่อื่นนะคะ อยู่ในบ้านก็สามารถทำได้ออกกำลังกายได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ จากทานปัญญาด้วยนะคะ ที่ทำท่าโยคะนะคะ สนุกๆมาสอนเด็กๆกันค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารนะคะ ได้ที่ Facebook โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิสราราม YouTube ช่องปฐมบุตรอิสราราม แล้วก็มีอะไรอยากพูดคุยนะคะ หรือจะส่งงานส่งการบ้านส่งคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาได้เลยนะคะ ที่กลุ่มไลน์ผู้ปกครองอนุบาลของเราค่ะ วันนี้นะคะครูมิ้วขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ